อ้าววันนี้มาที่บ้านสายัญ ทำไมรถเกี่ยวนี้กลับมานี่คืนน่ะ สอเจริญพัฒนาครับ สงสัยให้น้องสายัญเช็คอะไรหรือเปล่า วันนี้ก็ทำอะไรกันนี่เอาอะไรมา โอ้ เครื่องอัดฟาง โอ้พอดีเลยครับ มาทัน ไอ เครื่องอัดฟางมาถึงพอดีเลย โอ้เจ๊เขียวออกเทรลเลอร์ใหม่อ่ะ ไหนลุงได้มาไหม
ลุงไม่ได้มาลุงอยู่เกาหลี
อ๋ออ๋อเจ้าของคันนี้ใช่ไหม
จ้ะ
หรือว่าเฉลยไปใช้เลยนะลูก
ไอ้เทรลเลอร์มาใช้พร้อมเลย
ครับ
โอ้แล้วได้ใครมาอีกคนหนึ่งนี่
ได้
เอาสวัสดีครับ นี่รถเกี่ยวก็มายังไงมาเช็คอะไร
ดูพวกสายพานกับ
อ๋อเช็คก่อนลงฤดูกาลครับ
ไม่ได้ครับ
มันอ้าวอ่ะลุงพี่โดมลงมาเวียนด้วย
เทรลเลอร์นี่เป็นเทรลเลอร์อ่าของ เจ้าของคันนี้คันใหม่ที่ซื้อสายัญไปครับไปจัดเทรลเลอร์มาอย่างสวยเลย
แต่ไม่มี
ฮีโน่
ช่างไงก็ไม่ได้ต้องเอากลับมา
จะเลิกสายัญเลิกขายเลย
ของสายัญขายเลยใช้คันนี้เนาะ
คันนี้
วู้เครื่องอะไรนี่
เครื่อง อะไรไม่รู้อ่ะพี่มันสองร้อยยี่สิบแรงอ่ะ
นี่
ครับ
อี เอช เจ็ดร้อยบ่
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่สองร้อย นี่มัน เขียนได้คู่มือมาอะไรนะเครื่องมันอะไรนะรหัสอะไรนะ
ป๊าดได้
มันก็ติดสองตัวนะ
ได้เล่มมาด้วยอ่ะ
จุดโอนทุกอย่างครับ
โอ้
เราก็เป็นคนเอาไปนั่นไหนไป
ไอ้ลุงแกว่าเท่าไหร่นะมันเท่าไหร่อะกี่แสนนะสองสาม
โอน สามแสนเกือบ เกือบสี่แสน
สามแสนกว่านะ
ครับ
โอ้หัวนี่สวยครับหัวอย่างดีทำสีมาเรียบร้อย เอามาให้สายัญได้ใช้เลย
ฮิโน่ อี เอ็ม ร้อย
หืม
อี เอ็ม ร้อย
อี เอ็ม ร้อย
ครับ อี เอ็มร้อย
หกสูบ
หกสูบ
อืมโอ้โหมีเล่มด้วยเนาะ
อี เอ็ม ร้อยเกียร์
แล้วพวกทะเบียนอะไรภาษีอะไรครบไหม
มันหมดเจ็ดเก้า
หมดเจ็ดเก้าอยู่
อ๋อแจ้งแจ้งจอดอยู่นะ
เอาเราจะเอาไปแจ้ง
ครับจะไปแจ้งวิ่ง จี พีเอส
อ๋อ
ก็เรียบร้อยมี จี พี เอส
นี่มี จี พี เอส ด้วย
ครับ
แล้วเป็นไงครับ
ครับก็
อันนี้ไปขับมาจากพุทธสงฆ์เลยเหรอ
ครับ
เอารถเกี่ยวมา
ครับ
อ๋อ
เกียร์มา
อันนี้ ลูกค้าให้มาใช่ไหม
คราวนี้คติเทิร์นครับ
ตู้สองตู้ ที่เทิร์นมานะครับ โอ้โห ยางเรเดียนใช่ไหมนี่ ยางหน้าเนี่ย
ยางพัน
ยางผัด
อันนี้มัน อาร์ สิบเอ็ด เลยนี่อันนี้มัน อาร์ สิบเอ็ด แต่นี่มันยางพัน
อืม
ครับตัวนี้มันใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าเนาะ
ครับผม
โอ้โห
เครื่องสไลด์เกียร์อีตัน
กี่ตันเลยอ่ะ
ครับเกียร์อีตันเฟืองท้ายไอ้ แซด เอ็ม
สองเพลา
เขาเดียว
เพลาเดียวเหรอ
เขาถอดออก
อ๋อ
เขาเอาออกแล้วก็ทำเป็น
โอ้นี่มันขึ้นสองร้อยได้มั้งเนี่ยสายัน ฮะ
คนแมคโครอยู่พี่
ฮะ
คนแมคโครอยู่ ปกติคนแมคโครตัวนี้
เนาะโอ้โหคัสซีครับ
กันซี เค ที เก้าสองศูนย์
เค ที เก้าสองศูนย์เลยอ่ะ
ครับ
ป้าทางน้ำมัน
น้ำมัน
จานใหญ่น่าดู เนี่ยซื้อมาได้ยาง ดอกอย่างดีเนาะ
มันมีเก่าอยู่ข้างในพี่แล้วก็น่าจะฝั่งนู้น
อืม แต่แต่ว่าสวยนะสวยเหมาะเลยเหมาะอยู่
ครับ ว่าราคาให้มันจบนะ
เนาะ
ครับแกหาให้มันจบนะ
ก็เห็นว่าเทเลอร์คนแถวบ้านแกไม่ใช่เหรอ
อยู่พยัคฆ์
คันนี้นะ
ครับ
อืม เครื่องนี่ แรงไม่มีตกนะ
ครับได้
อืม
คือคนรถเกียร์วิ่งเบาวิวเลย
เนาะ โอ้ เอาลงไงที่นี่
ก็เอารถมายก
เหรอ เอาเฮียมายกเหรอ
ครับผม
สายันตีเทิร์นตีเทิร์นคันเอาไปยัง
ไปแล้วครับ
รถอัดนะรถฟังไปแล้ว
เอาไปแล้ว
อ๋อ
รถฟางรถเกียร์
เอาเอาขึ้นยังไงเนี่ยตอนเอาขึ้นเนี่ย
เอาเอารถยกครับ
รถยกตรงนั้นนะเจ้าเจ้าเก่าไหม
ครับยก ไม่พี่ก็จ้างเขามา
อ๋อ
ที่ก็รู้จักกัน
อันนี้มันเป็นตู้ของอะไรเนี่ย
ตู้ถ้าตู้เดียวกันกับที่ขึ้นรถอัดไปเลยพี่ครับผม
นี่เดียวกัน
ครับผม
โอ้โหอันนี้ใช้งานได้มั้งนี่ดูเหมือน
ตัวนี้ใช้งานได้พี่ก็คู่กันกับตัวนู้น
เนาะ
ครับผม
อ๋อ เนี่ยเหมือนยัง
ตัวนี้ก็อัดอัดคู่กันกับตัวนู้นก็ซื้อมา ก็ซื้อมาปีที่แล้ว
อืม
ซื้อมาปีที่แล้วปุ๊บเขาก็ มาอัดแล้วเขาก็เอามาทำเครื่องรถแท็กเลย
เอออ๋อนี่
ครับผมเขาเพิ่งได้ซื้อมาครับ
ขายไหมนี่
ขายแล้วพี่ตัวนี้
ฮะ มีใครสนใจขายไหมเอาว่ากันตรงนี้เลย
ขายเลยพี่
ถ้ามีใครสนใจขายเนาะแล้วจะเปิดราคาเท่าไหร่
เดี๋ยวดูก่อน
คิดดูก่อนดิเอาคิดดูตอนนี้เลยเผื่อ เอฟ ซี สนใจอยากจะได้เอาไปใช้ ของอะไรนะนิวอะไรนะ
ครับตัวนี้แม็กซี่สองศูนย์
ไอ เม็กซี่เม็กซี่
ครับสองศูนย์
รุ่นเดียวกันกับของตรงนั้นเลย
ครับผมใช่ครับ
อืม
ตัวนู้นจะเป็นเวลเกอร์
อันนี้ถ้าขายตามสภาพไม่ต้องไป ไม่ต้องให้อะไรเช็ค เลยนี่ สายันจะเปิดราคาประมาณเท่าไหร่
ตัวนี้ครับ
อืม
ตัวนี้กี่บาทดี
<laughs> เอา ก็สายันไปได้ลูกค้าไปได้เอา
เดี๋ยวค่อยลองโทรมาสอบถามเขาดู
เอาใครอยากได้ตัวนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าเนาะ
ครับผม
คลิปหน้าเดี๋ยวเอาลง เสร็จแล้วก็จะสรุปราคานะครับผมยังไงก็ติดตามทางช่องผมก็แล้วกันนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ถามว่าใช้งานได้ไหมตัวนี้
ตัวนี้
ต้องเช็คไหม
ต้องเช็คอยู่พี่
ต้องมาเช็คเนาะ โอ้มันมี
แต่อะไรมีครบทุกอย่าง
รุ่นนี้ถ้ามันมีมูเล่อะไรข้างล่างเนี่ย
ตัวถ่วงครับ เกานอกอยู่ที่แสนแสนเจ็ดแสนแปดตัวนี้
อืม นี่นะ
ครับผม
อ๋อ อันนี้มันยี่ห้ออะไรเนี่ย
เวลเกอร์
เวลเกอร์ อ๋อเวลเกอร์
ตัวนี้เครื่องนี้จะก่อนเครื่องนู้น
ใช่ไหม
ครับแกใช้เครื่องนี้ก่อนแล้วก็แกก็ใช้เครื่องนี้
ใช้เวลเกอร์ก่อน
ครับผม
ตัวนี้มันบล็อกใหญ่อะบล็อก
บล็อกเท่าเท่ากันนะพี่
บล็อกบล็อกใหญ่ใช่ไหมไม่ใช่บล็อกคูโบต้านะ
ครับ แต่ตัวนี้ตระกูลมันขาเขี่ยมันคูโบต้าเลย
นี่นะ
ครับผมขาเขี่ย
อ๋อ
ตระกูลเดียวกัน แต่ชุดมัดจะไม่เหมือนเขา
เออ เออ
มัดก็คนละอย่าง
อืม แม่อยากทราบราคาตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาลงก่อนเนาะเอาลงก่อน เอาลงแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยประเมินดู ว่ามัน จะจบกันได้เท่าไหร่หรือว่าถ้าไม่ถ้า ลูกค้าไม่ซื้อไปเราก็จะทำรถอัดฟางเนาะ
ครับผม
ใครจะสั่งรถอัดฟางล้อแท็กก็
จะมีคนเขาอยากได้แล้ว
เหรอ
ครับ
มีคนมองใช่ไหม
ครับ
ตัวนี้นะ
ก็เราแต่เอาตู้มา
โอ้ หนอพี่ก็ทราบอยากทราบราคาเหมือนกัน เพื่อจะจัดไว้ใช้เองเพราะว่ารถไถเรามีอยู่แล้วนะครับ รถไถรถไถเรามีอยู่แล้ว แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ถ้าราคาพอได้เนี่ยก็น่าจับเหมือนกันนะ โอ้ นี่ รถเกี่ยวคันนี้ก็โด่งดัง
ไม่ได้ล้างนะพี่เด้อ
<laughs> นะ
ที่บนไม่ได้ล้างเลย
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่เจอกันนานเลยครับผมนี่เพิ่งเจอกันเป็นคลิปแรกนะครับ
ล้างแต่ช่วงล่างกับชุดบนไม่ได้ล้างเลย
เอาไปเห็นว่าลูกน้องก็ไปทำอะไร
นั่นจะต้นไม้จะตรงนี้
ฮะ นี่
มันมันหลายอย่าง
อ๋อคนขับไม่ค่อยมีประสบการณ์เนาะ
ไม่ได้ล้าง
เอารถไปนี่ยังไม่มีประสบการณ์ก็
ไม่มีใครดูเลย
ไม่มีใครดูแล
ครับ
เอามาเกี่ยวบ้านเราไหมฮะ ลุงก็ว่าไง
มันไม่ใช่เกี่ยวกับเรา
ฮะ
ครับเกี่ยวกับเราอยู่
เจ้าของเขามาใช้บ้านเรานะ
ครับ
บ้านเราปีนี้รถเกี่ยวไม่ค่อยมีเท่าไหร่
เดี๋ยวหาหาคนขับก่อน
มีคนก็ให้หารถเกี่ยวลงนะ
ที่ไหน
น้องครอบ
น้องครอบนู่นนะ
เนี่ยน้องครอบเนี่ย
อืม
โทรมาให้พี่หารถ มาลงให้หน่อยปีที่แล้วแกโอ้หาได้ร้อยไร่นะหลายไร่นะ
ก็จะเอาคันนี้คันนี้เลยพี่ผมจะปล่อยคันนี้จะเปิดรถฟางก่อนแล้วก็ปล่อยคันนี้
อ๋อก็คือสรุปแล้วลุงก็ให้มาใช้เกี่ยวหา
ครับ ไม่ไม่ใช่เกี่ยวดูแลให้แก
ให้ดูแลเนาะ
ครับผม
ดูแลดูแลก็ยังดี
ครับแล้วก็รุ่นคันนู้นคันนู้นจะเกี่ยวคู่กันนะ
ก็คือให้เทรลเลอร์นี่มาใช้
ครับ
เออ แล้วก็ใช้สองคันเนาะคันนั้นได้ส่วนคันนู้นปล่อย
ครับปล่อยแล้วก็
ปล่อยเลยไหม
<laughs> มันเลยมันเลยรัดฟางครับพี่
เอา ฮะ
เลยรัดฟางท่านปล่อย
เอา ก็ใช้เนี่ยไงเกี่ยวเสร็จก็ใช้เทรลเลอร์คันเดียว
ครับ
นะ
ถ้าใครสนใจก็ปล่อยเลย
เออใครสนใจก็ว่าไปตามราคาเท่าไหร่ปล่อยเท่าไหร่
ขายเท่าไหร่ต้องถามแม่ของแม่
เอาเดี๋ยวเราคุยกันหลังจากที่คลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าผมก็เดี๋ยวเอาอะไรลงแล้วก็มาคุยกันให้น้องวางแผนด้วยว่า
ครับผม
เออรถมันซื้อมามันรู้ราคาอยู่แล้วแหละแต่ไอที่เรามาเช็คใหม่มาทำใหม่มาบิ้วใหม่นะ
ครับ ครับทำเบรกทำเกียร์
เออ
ทำเครื่อง
เราจะขายราคาเดิมมันไม่ได้แล้วนะครับทุกคน
ครับ
เออก็ต้องเป็นไปตามอย่างนั้นแหละนะครับต้องคุยต้องปรึกษาเราจะมา ให้น้องตัดสินใจตอนนี้เลยมันคงเป็นไปไม่ได้นะครับเราก็ต้องปรึกษาครอบครัวด้วยนะครับ นะ อัดฟางก็ขายนะ
ครับ
ก็ก่อนจะขายนี่จะเช็คยังไง
ก็เช็คพวกปั๊มพวกอะไร
อ๋อจะเปลี่ยนแปลงอะไรไหม
ก็เปลี่ยนแปลงไป
เอาสูตรสูตรที่คล่องตัวเนาะ
เปลี่ยนแปลง ครับยังมีขาเกียร์มันไม่ค่อยดีข้างหลัง
อ๋อ
ครับขาเกียร์ชุดหลังมันไม่ค่อยดี
เอา อืมถุงรางอะไรโอเคเนาะ
มันเกียร์ฟางไม่ค่อยสุด
ครับ ใครสนใจก็เดี๋ยวมาว่ากันใหม่นะครับโอ้โหนี้ ไม่ได้ตั้งใจ ไม่รู้นะเนี่ยว่าไปเอามาเนี่ย นี่รถเกี่ยวก็มานะครับ คันนี้ จวดแน่นอนครับผมปีนี้ <laughs> สองคันเนี่ยไป อืม
ดูคันนู้นทำสีแล้วนะ
ไหน
ทำสีแล้วนะ
คันนู้นนะ
ครับผม
โอ้
สีแล้ว
นี่ขายครับคุณปู
นี่ถ้าเกิดหนีบแบตมันสตาร์ทตึ้มติดเลย
นี่
ครับเครื่องมันดีครับผม
เครื่องฟิตใหม่นะ
ครับนั่นแหละ
อืมเดี๋ยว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 
นี่ดูแบบนี้เขานี่
ฮะ
นี่
อะไร
นี่โซ่โซ่
โอ้
นี่ของใหม่เลย
ป๋าไหม จัดมาเลยเหรอ
ครับปีที่แล้วก็เปลี่ยนก่อนจะเอามานี่ก็เปลี่ยนข้างหนึ่ง
เปลี่ยนโซ่มาอีก
ครับโซ่ใหม่ก็นู่น
คันนั้นนะ
ครับผม
คันที่ทำสีนะ
ครับ
อ๋อเดี๋ยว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 
จัดเต็มเลยคันนี้
โอ้ซื้อมาฝาก อืม ฮะ
ขอบคุณครับ
ไปไปไปดูรถทำสีหน่อย
เอาสีเหลือง เปลี่ยนเปลี่ยนใหม่เยอะ เปลี่ยนเรานำก็ใหม่
รถน้ำใหม่
ครับ โซ่ใหม่สองข้าง
รถน้ำใหม่โซ่ใหม่โซ่อยู่ในรถใหม่โอ้ ลงสีครับน้ำเงิน
สีใหม่เจ้าของก็ใหม่
เจ้าของใหม่รถใหม่เหรอป๋า
สวยทุกอย่างเลย
นู่นโซ่ใหม่ซื้อมาแล้วบนรถนู่น
โซ่ใหม่
โอ้เห็นแล้วป๋าเห็นแล้วสวย
เห็นไหมนี่
ของยี่ห้ออะไรอ่ะ
ไปแอบตัวไหน
นี่
ยี่ห้ออะไรฮะ
ไม่รู้ยี่ห้ออะไรจำไม่ได้เมื่อเช้า
คาสึบ่
ไม่รู้สีอะไรนะครับไป
อ่านี่เจ้าของรถครับผมมา ดูงาน ตอนนี้ว่าจะเอาสีอะไร
ครับ นี่สวย
เอา สีไหนสวย
สวยดี
ตอนนี้สีกำลังฮิตสีอะไรอ่ะ
เสร็จแล้วนี่
ครับปีนี้เห็นก็สีน้ำเงินดิ
น้ำเงินใช่
ครับน้ำเงินส้มหรือเปล่านี่เลย
เห็นปอเจริญเขาทำน้ำเงินสวยนะ
ถ้าถ้าไม่เอา สีน้ำเงินก็เอาสีนี่มาใส่สีบานเย็นมาใส่ก็ได้
สีบานเย็นสีอะไร
<laughs> มาตัดสีน้ำเงิน
ก็บางครั้งถ้าเกิดข้าวสีน้ำเงินก็สีน้ำเงินล้วนเลย
อืม
แล้วก็ตัดกันเลย
เออเพราะว่า
สติ๊กเกอร์อะไร
เออ เอาเอาน้ำเงินล้วนแล้วก็ตัดเลดมันก็สวยแล้วเนาะ
ครับผม
ตัดแล้วนะ
แล้วก็
ตัดเลด
ลองพื้น
ก็นำ
แล้วสวย
ไปหมดแล้ว
ก็ทำทรงทำสี
เออ
กับกาบไป
เอแต่ผมไม่ชอบอย่างเดียวนั่นอ่ะ สีทนได้
สีทนได้สีลุงโมอยู่บ้าน สีทนได้งานอะไรไม่ทำอยู่แต่บ้าน
ยกตู้ก็เสร็จแล้ว
นี่นะโอ้ตู้ก็วางไอ้ไอ้ชุด
ทนได้
เรามา
ราวใหม่แล้ว อืม
หรือทำขึ้นไปก็ทำใบตกหน่อย
อ๋อ
ไอ้นั่นก็ถอดออกให้แล้วสายันหน่วยขาพัดลม
ขาพัดลมโอ้ดูได้เลย
โอ้ยคนมาครบแล้วนี่ไป
ยกขึ้นเลย
ยกลูกตู้ขึ้น
ยกอะ เสี่ยนุ้ยคนแบกตรงกลาง เดี๋ยวยกให้สองข้าง
โอ้ป่า
โอ้นี่รถรถเฮียบถ้าเกิดเอามา คนอัดฟางลง
ยกนี่พอดีเลย
ยกใส่พอดีเลย
เออครบจบทีเดียว
ใช่ไหมล่ะ
ยกได้ไหม
พอดีเลย
แล้วแต่แล้วแต่เราจะช่างแล้วเนาะ
ยังไงก็ต้องยก
มันเข้ามาไม่ได้มั้งมันขึ้น
ตู้อัด เอาจะเข้ามาไม่ได้ไงตรงนี้ไง
ก็เข้ามาตรงนี้ไง
อ๋อเออ
แล้วกลิ้งมา
เออมายกยกทีเดียวให้มันจบเลย
อืมได้จ่ายครั้ง
นั่นแหละ
เอาวางไว้บน
เดียวเนาะ
ดีเลย
นึงก่อน
เออ
นี่มันเสร็จแล้วดีกว่า
ครับ ไหนๆก็พอดีแล้ว
อันนี้เชื่อมเสร็จแล้วใช่ไหม
ครับเสร็จแล้ว
อืม
ครับเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วก็ยกขึ้นแล้วขันน็อตบนก็ได้
พอดีเลย
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาลูกปืนใส่เลยงั้นนะ
พอดีเลยสิ นั่นเลย
อืม
พอดีเลย
เออก็แล้วแต่แล้วก็จบ นี่แหละสายันตัดอันนี้ให้หน่อยนี่
ครับผม
นั่น
รอยเนี่ย
นั่นบอกให้จบแล้วจะบอกให้ทำงาน
ตัดตรงไหนเนี่ย
อืม
ให้อีก
ตัดเสมอไหน
ป้าไอ้ไอ้โครงเก่านี่ขายหมดยัง
ขายไปสองเที่ยวแล้วเมื่อวานวันก่อน
ตายไปกี่แสน
ได้สองหมื่นอะ
อ๋อ
โครงเก่าขายได้สองหมื่น
อืมแล้วจะตัดอะไรจะตัด
เนี่ยตัดเอาทำแกนกลาง
แล้วแล้วโครงไม้ซื้อมาหมดกี่หมื่น
โครงใหม่
เวลาเวลาตัดได้ขนาดนี้
ซื้อมาสามสี่แสนตัดได้สองหมื่น ไม่ไหวไม่ไหว ไอ้คันเราจ้องจะได้เสี่ยนุ้ยก็กักไว้ไม่ยอมบอก ให้ให้เราขายไปทางอื่นก้อยโอ้ยแย่แย่ แย่จริงเลย
อืม ป้าป้านี่ปกติจะได้ไอ้คันที่อยู่สระแก้วนะ
โอ้
โอ
นี่แกอะไรคารากา
้
ยผมไปทานนี่
ฮะ
คารากาใหญ่เนี่ย
คันที่เสี่ยนุ้ย
ไอ้ตัวเดินสิบสองนะ
ตัวละสิบสองปีที่แล้วไม่บอกผม
ไหน
ไอ้คารากาใหญ่นะของ
เองต้องไปเอาค้อนมา
นั่นนะของตาอะไรนะ
ไม่มี
เหรอ
ครับที่พี่ไปถ่ายนะ
เออ
ไอ้ติ๊กอะ
ทำงานยังไงหายค้อนนี้
ไปฝั่งนู้น
อ๋อของไอ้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 อะไรวะ
คารากาใหญ่อะ เกมีโคปต้าเลย
กี้
ครับนั่นแหละ
ของเสียกี้นะ
เออ
เอาไปรถเทเลอร์มาไปด้วย
เออ
ยังจะดีกว่าคันนี้อีก
นั่นแหละก็ขายพร้อมกันนะช่วงนั้นนะ
ครับ อืมอืม
ไม่บอก ไม่บอกทีแรกว่าจะเอาเองจะเอาเอง
ตอนนั้นตัวเดินสิบสองเนาะ
สิบสองสิบสอง
ขับเครื่องหกเอชหรอ
เออ
เครื่องก็ใหญ่
หกเอสเครื่องใหญ่
ครับ ดีสุด
สนใจตัว
ให้ค้อนกันยังไง
สายันว่าตัวหลังนี่แล้วจะไปดูอยู่
อุ้ม
ไหน
เราถูกลอตเตอรี่รุ่นนี้
อุ้มก็สวยอุ้มอะไรก็สวย
งวดนี้ก่อน
คันไหน
มีไม่บอก
ตัวนู้นอุ้มก็สวยมาเก็บนิดหน่อยเองเนาะ
คันไหน
กันราคานั่นแหละ
อ๋อกี้นะ อ๋อ
จะกักไว้เอาเองไม่ยอมบอกผมโอ้เย่
โอ้ป๋า
เย่เย่เย่มาก
โต๊ะโต๊ะ
ปาเลยไม่ไหวเลยทำใหม่เลยใช่ไหม
โอ้ไม่ไม่ได้ดังใจ
<laughs>
ของลูกสาวลูกสาวค่าในของผมผมยังไม่ทำหรอกนี่
เออ
ผมไปออกคันใหม่มาทำดีกว่า
เออ
จะรอดูคันสายันบอกเลยแล้วงวดนี้ก่อน
อืม
จะไปเอาอยู่
เอา
เอามาสามคันเลยนะ
เราดูเราดู
เอามาไว้สามคันเลย
เราดูผลงานของสายัน
เอามาไว้สามจุดเลย
ก่อนนะครับ
ไม่ต้องดูถูกวันนี้ไปเอาเลยแหละ
อืม ดู
จัดมาอีกคันหนึ่งเลย
จัดมาคันเร็วลงสามที่เลย
เออ
สามหมู่บ้าน
ตอนนี้ก็ทำสีครับผม โครงสร้างเป็นเหล็กเป็นสีน้ำเงินนะครับ
นี่ช่างสีสั่งมาโดยเฉพาะเด้อนี่
แล้วก็ นี่นะ